สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม ในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูว่าปลูกผักสลัดยังไง ให้รากขาว เพื่อนๆหลายคนก็ปลูกมานานแล้วนะครับ ก็หลายฤดูหลายอะไรต่างๆ ในส่วนของผมเนี่ยผมปลูก มาก็หลายปีแล้วเนาะผมปลูกขายเป็นอาชีพหลักเลย ในส่วนตรงนี้ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ครับว่าปลูกผักยังไงให้รากขาว ตรงนี้เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะมีข้อสงสัยต่างๆ น้ำอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ แบบไหนยังไงมาดูของผมครับเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับผม ผมไม่เดินไปโรงอื่นนะผมเอาตรงเนี้ยใกล้บ้านตรงนี้แหละง่ายสุดเลย สำหรับเพื่อนคนใดที่ไม่เคยดูคลิปผมย้อนไปดูนะครับผมไม่ไปดูต้นใหญ่หรอกต้นใหญ่รากมันสวยอยู่แล้ว ถ้ามันจะสวยมันสวยตั้งแต่ต้นเล็ก ทีนี้ เพื่อนๆหลายคนอาจจะได้ยินกันว่า ปลูกผักให้รากขาวสวยเนี่ย คือต้องใช้น้ำสะอาด ไอ้น้ำสะอาดเนี่ยแต่ละคนมันก็สะอาดต่างกันเนาะ น้ำประปามั่งน้ำนู่นนี่นั่นมั่งอะไรมั่งต้องวัดค่าน้ำต้องอะไรต่างๆเยอะมีหลายรูปแบบ วันนี้ผมจะไม่พูดเรื่องเหล่านั้นผมจะพูดในรูปแบบที่ผมทำ เดี๋ยวมาข้างนอกหน่อย ผมจะให้ดูนี่ฮะน้ำที่ผมใช้ น้ำคลองผมนี่แหละ เพื่อนๆอาจจะเคยดูคลิปเก่าๆนะอย่างหน้าร้อนเนี่ยของผมคลองด้านนอกเนี่ยจะมีวัวควายเล่นน้ำเยอะมากเลยฤดูนั้นน้ำก็จะขุ่นผมก็ปลูก บางปีผมทำตรงนี้ทำนาหวานไม่ได้ผมทำนาตม เพื่อนๆที่เคยทำนาด้วยแล้วก็มาปลูกเป็นอาชีพเสริมเนี่ยก็จะรู้ครับถ้านาตมและน้ำปล่อยลงมาเนี่ย มันคือน้ำโคลนเลยผมก็ปลูกได้ผมไม่วัดค่าน้ำ ลูกสวนผมมีลูกสวนหลายคนครับน้ำประปาน้ำธรรมชาติน้ำบาดาลเราก็ปลูกไม่วัดค่าน้ำ ปลูกแบบนี้บางคนปลูกสวยกว่าผมอีก <coughs> ก็ไม่เป็นไร ก็เลยพาเพื่อนมาดูว่า เหตุผลที่รากมันสวยอย่างแรกเลยที่ผมทำคือน้ำไม่เกี่ยว แต่น้ำกร่อยผมไม่รู้ผมอยู่อีสานผมไม่มีน้ำกร่อยตรงนี้ไม่ต้องถามผมนะผมไม่รู้ก็บอกไม่รู้ผมไม่ตอแหลโกหกหรอกครับว่าโอ้น้ำกร่อยปลูกได้นะแต่เพื่อนไปลองได้เพราะผมไม่มีน้ำกร่อยผมก็เลยบอกไม่ได้ ถ้าน้ำบาดาลน้ำประปาน้ำธรรมชาติเราปลูก น้ำประปาต้องพักน้ำไหม ประสบการณ์ผมนะผมอยู่บ้านนอกอาจจะต่างจากเพื่อนๆที่อยู่ในเมือง <coughs> บ้านนอกเนี่ยครับ เวลาเขาจะเติมคลอรีนอารมณ์อยากเติมคือเติมเลยเติมเยอะเลย ฝ้าเยอะมาก บางทีเจอจังหวะที่เขา ไม่ได้เติมนะก็คืออารมณ์ไม่อยากเติม ก็ไม่มีฝ้าผมก็เลยมองว่าฝ้าในส่วนของผมที่เป็นน้ำประปาก็คือมันเป็นเพราะมันมีคลอรีน ผมมองแค่นั้น <coughs> หลายคนก็พักน้ำสิก็แล้วแต่ครับจะพักก็พักไปผมไม่พัก เพราะว่าถ้าคลอรีนเยอะจริงๆพักไปยังไงก็มีฝ้าถ้ามีฝ้าก็แค่ใช้ฟองน้ำปาดออกจบครับผมทำแค่นี้ แล้วบางที่ฝ้าหนาปาดออกแล้วมันมีอีกทำยังไงก็ปาดออกอีกครับแค่นั้นบางทีปาดถึง3ครั้งก็มีอย่างของผมนะ ที่ผมโดนเพราะว่าอารมณ์เขาอยากใส่คลอรีนเยอะตรงนั้นก็เรื่องของเขาแต่เราก็แค่ปรับใช้ให้ผักเราอยู่ได้ไม่ต้องไปโทษสิ่งแวดล้อมไม่ต้องไปโทษเขาเราปรับที่ตัวเราเรื่องน้ำจบไป ผมวัดค่าน้ำไหมไม่วัด หลายคนที่วัดค่าน้ำก็จะคิดว่าโอ้โหขนาดผมวัดค่าน้ำยังอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้เลย ก็แล้วแต่นะครับผมไม่วัดค่าน้ำมันอยู่ที่ปุ๋ยผมมันไม่ได้อยู่ที่ปุ๋ยที่พี่ใช้มันต่างกัน แล้วมันดีกว่ากันไงก็ผมไม่วัดค่าน้ำแล้วผมปลูกได้มีขายทั้งปีแล้วผมขายมาหลายปีแล้ว แล้วก็ สภาพน้ำดูรังนี้ ดูรากครับ ก็รากมันสวยตั้งแต่ต้นเล็กแหละต้นใหญ่ไปไม่ต้องห่วงหรอกมันสวยกว่าเดิม มาดูทางนี้หน่อยฟินเล นะฮะ สภาพราก ก็ขาวใสคือถ้าต้นยิ่งใหญ่กว่าเดิมเนี่ย เขาก็จะใสกว่านี้เพื่อนๆไปย้อนดูคลิปเก่าได้เลยไม่ใช่คลิปเก่าหรอกคลิปไหนก็ช่างไปดูรากผมก็เป็นแบบนี้แหละ ทีนี้เนี่ยถ้ารากขาวใสแล้วก็คือผักเขาเนี่ยสมบูรณ์เจริญเติบโตได้ดีแน่นอนเพราะว่ารากเขาไม่มีปัญหาแสดงว่าต้นเขานี่สมบูรณ์ปุ๋ยพอดีถามว่าผมเคยใช้ปุ๋ยทางใบไหมผมไม่ใช้ครับ ปุ๋ยที่ใช้ผมใช้ครั้งเดียว ผมเติมแค่ตอนผมลงกล่องจริงแค่นี้ฮะไม่มีการเติมซ้ำก่อนเก็บขายผมก็ไม่ได้มาเลี้ยงน้ำเปล่าให้เสียเวลาถึงเวลาเก็บขายผมเก็บเลยผักขมไหมขมไม่ขมส่วนหนึ่งก็คือปุ๋ยแต่ของผมใช้เนี่ยไม่ขมหรอกครับเพราะว่าผมส่งผักผมเนี่ยร้านอาหารญี่ปุ่นเลย แน่นอนครับร้านอาหารเขาจะ ฟิกมากครับเรื่องคุณภาพเรื่องความขมผมก็เคลมความขมให้เขาถ้าผักผมขมผมไปส่งให้ใหม่ แต่ผมก็ไม่เคยมี อะไรแบบนั้นเพราะว่าผมมั่นใจในผักของผมยังไงก็ไม่ขม ปุ๋ยเติมครั้งเดียว รากขาวเพราะปุ๋ยไม่ได้เกี่ยวกับน้ำ แล้วอีกอย่างหนึ่ง หลายคนก็อาจจะเจอปัญหาต่างๆส่วน รากเหลืองรากอะไรส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากอย่างไม่ใช้หลังคาพลาสติกคลุมอย่างผมฝนตกมาน้ำมันเต็มรัง ตักออกไม่ทันมันเหลืองตายก็ปกติครับเราต้องดูแลเราต้องหมั่นดูแลหรือ ยังไม่เอาพลาสติกคลุมโรงเรือนออก หลังจากฤดูหนาวแล้วหลังจากฝนตกแล้วความร้อนที่มันร้อนจากพลาสติกคลุมโรงเรือนด้วยแล้วลมตีผ่านไม่ได้ ต้นผักเขาเครียดมันร้อนตรงนั้นก็ทำให้รากเหลืองได้เหมือนกัน แค่นี้ครับหรือ อีกอย่างปลูกไม่ครบรูบางเพื่อนๆหลายคนเจาะรูเยอะ เอาเทปปิดครับถ้าไม่เอาปิด ช่วงหน้าฝนหน้าหนาวมันได้ครับแต่ถ้าอากาศร้อนขึ้นมางานเข้าเลยนะครับเพราะว่า คืออุณหภูมิมันจะเข้าไปมันจะทำให้น้ำในรังเนี่ยร้อนมันก็จะมีฝ้าขึ้นด้วยบ้างทำให้น้ำร้อนด้วยก็จะมีฝ้า ก็จะทำให้รากเหลืองนั่นก็เป็นปัญหาที่เราต้องแก้ไขที่แยกออกจากส่วนตรงนี้ คือผมพยายามจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆปลูกแล้วรากไม่ขาวปลูกแล้วปัญหาเยอะแยะมากมายอะไรต่างๆต้องวัดค่าน้ำต้องอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้มันอยู่ที่ปุ๋ยครับแค่นั้น ไม่ต้องเชื่อผมครับไปซื้อหลายๆเจ้าเลยไปลองดูครับแต่ละเจ้าอัตราการใช้ต่างกันวิธีการใส่ต่างกันบางเจ้าใส่ต่อเนื่องเลยอย่างของผมเนี่ยใส่ตะ ห่างกันอย่างน้อย6ชั่วโมงแต่ที่สวนเนี่ย ผมจะใส่วันนี้ A พรุ่งนี้ B เอาจริงๆนะฮะมันไม่ใช่วันนี้ A พรุ่งนี้ B หรอกเผลอๆ3วันก็มี2วันก็มีค่อยมาใส่ เพราะด้วยเวลาของผมที่มันหลายอย่าง แต่ถามว่าใส่ช้าเกินไปมันมีผลไหมมันมีครับมันทำให้ผักโตช้าแค่นั้นแหละ แต่ทางที่ดีคือวันนี้ใส่ A พรุ่งนี้ใส่ B ผมจะทำแบบนั้น ผักจะสมบูรณ์มากกว่า ถ้ามันใส่ต่อเนื่องกันได้เขาไม่แยกเป็น A กับ B หรอกครับ เขาใส่รวมกันมาเลย เพราะว่ามันต้องใส่ห่างกันเพื่อที่ให้ปุ๋ย A เนี่ยไปปรับสภาพกับน้ำก่อน แล้วค่อยเติม B ลงไปทีหลัง ถ้าเติมพร้อมกันไปเลยเนี่ยเขาจะแยกมาทำไมครับ A กับ B อันนี้ก็ไปฝากคิดหน่อยนะ บางทีก็อย่าแบบเหมือนว่าอย่า อะไรเกินไป ลองเปลี่ยนวิธีการทำลองอะไรนะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เวลาปลูก เติมน้ำให้เต็มลัง เติมน้ำให้เต็มเลยนะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวผมพามาดูต้นนี้มันเห็นได้ชัดเพราะรากมันโตแล้ว สามลังนี้เพราะมันเป็นรุ่นก่อนรุ่นพวกนี้ เพราะเพื่อนเขาเนี่ยพวก red พวก green oak พวกอะไรจะอยู่นู่นอยู่ท้ายสวนนู่นเลย เติมน้ำเต็มรากเขาจะมาแบบนี้ จะมาสวยเป็นพู่กันเลยเขาจะเริ่มมาแล้วเห็นไหม เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนเติมน้ำตอนปลูกเติมแค่ระดับนี้ พอเติมแค่ระดับนี้รากก็จะออกแค่ข้างล่างตรงนี้ ไม่ได้ออกข้างๆ ไม่ได้ออกข้างๆแบบนี้ จะออกแค่ด้านล่าง เพราะเรากลัวไงครับ กลัวว่ามันจะตาย ผมปลูก3 วันครั้ง4 วันครั้งครั้งละ50 ลังอ่ะ ผมบอกเลย เติมน้ำให้เต็ม แต่ผมสงสารอย่างหนึ่งคือลังกุ้ง ลังกุ้งจะไม่เหมือนลังปลาแซลมอนนะฮะ คือถึงเราจะเติมน้ำเต็มก็ช่าง ระดับฝา กับน้ำเนี่ยมันห่างกัน มันก็จะ ผลลัพธ์ที่ออกมามันก็จะไม่เหมือนลังปลาแซลมอน แต่ไม่ใช่ไม่โทษว่ามันไม่ดีนะ คือมันปลูกได้แต่ว่ามันแตกต่างกันอย่างตัวนี้เนี่ย เราปิดฝาไปตัวนี้มันตัวถ้วยเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างใกล้น้ำแต่ถ้าเป็นลังกุ้ง วิธีการก็คือโหลดหมายถึงว่าเอาตัวเนี้ย ขยับลงมา ให้แต่มันอยู่นะครับ ขยับฟองน้ำให้ลงมาที่สุดให้มันได้ใกล้น้ำมากที่สุด รากเพื่อนๆก็จะสวยเอง แต่ขาวไม่ขาวอยู่ที่ปุ๋ยด้วยนะครับ มันไม่ใช่อยู่แค่ว่าตรงเนี้ย คือเติมน้ำเต็มมันทำให้รากเนี่ยฟูสวยแค่นั้นนะครับ มันก็จะมีข้อแตกต่างกันตรงนี้ ก็ไปปรับใช้ดูนะครับ เพื่อนๆคนใดทำผักอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ หรืออยากให้ผมทำคลิป อะไรเกี่ยวกับผักสลัดแนวไหนปัญหาอะไร คอมเมนต์มาเลย เดี๋ยวผมจัดให้ในรูปแบบของผมไม่ยากไม่ต้องไปซื้ออะไรมาเพิ่ม ไม่ต้องไปเติมอะไรให้มันยาก ไม่ต้องเพิ่มต้นทุน หรือเพื่อนๆคนใดอยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็ add ไลน์มาเลยผมทิ้งเบอร์โทรหลังคลิปทุกๆคลิป ไว้ เสมอ ไม่ใช้ของผมไม่เป็นไรไปปรับใช้ดู แต่ถ้ามันใช้แล้วมันไม่ได้มันไม่ work ลองดูเปลี่ยน ลองเปลี่ยนวิธีคิด แล้วมาลองใช้ดู จะรู้ว่าทำไมผมถึงมีขายตลอดทั้งปีดูสภาพโรงเรือนผมเนี่ย ทำไมร้านอาหารญี่ปุ่นเอาผักผม ปลูกกลางทุ่งนา น้ำสะอาดน้ำประปามีที่ไหนไม่มีหรอกครับ ไฟฟ้าไม่มีด้วยซ้ำต้องทำเอง อ่ะสำหรับคลิปนี้บ่นยาวเลย เพราะว่าบางทีก็เหมือนกับว่า อยากให้เพื่อนๆปลูกแล้วก็ไปมีรายได้จริงอะไรแบบนี้ คือเราอย่ามองว่าเราทำนิดๆหน่อยๆเผื่อถ้าดีแล้วไปต่อยอด ถ้าเราเริ่มต้นแล้วมันไม่ดีเราจะเอาอะไรไปต่อยอดล่ะครับ เพราะว่ามันไม่มีความมั่นใจ มันขาดความมั่นใจ มันกลัว มันกลัวการลงทุน มันเจ็บแล้วกลัวล้ม ถ้าเราเริ่มต้นได้ดี การต่อยอดมันก็จะดีขึ้นนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ